ในขณะที่ฤดูฝนกําลังย่างเข้าใกล้มาในกัมพูชาในขณะนี้ซึ่งเป็นเดือนกรกฎาคมหลายคนอาจจะคิดว่าสถานการณ์การสู้รบในกัมพูชาอาจจะสงบราบคาบลงเป็นการชั่วคราวแต่ว่าความคิดอย่างนั้นอาจจะผิดไปมากทีเดียวเพราะว่าขณะนี้การสู้รบในกัมพูชาการทําลายล้างเผ่าพันธุ์ของชาวกัมพูชาโดยเวียดนามผู้ที่เข้ามารุกรานยังคงดําเนินต่อไปในรอบ45วันที่ผ่านมานี้เริ่มต้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี2526 ชาวกัมพูชาอพยพหนีภัยสงครามภายการลุกรานจากเวียดนามจากดินแดนภายในเข้ามาทางภาคตะวันตกของกัมพูชาที่หมู่บ้านแห่งนี้ที่มีชื่อว่าอามเพอในอัตราวันหนึ่งก็ประมาณสองร้อยสามร้อยบางวันก็4ี่ร้อยคนรอบ4 5วันที่ผ่านมานั้นมีชาวกัมพูชาอพยพเข้ามาแล้วถึงเกือบหนึ่งมื่นคนจริงๆอาเที่ยลูกไปบ้านจะตัวออกตัวคลึงก่อนจะไปได้จับ คุณยายอายุ65ปีจากอำเภอสวายเจ็กจังหวัดพัทตะบองได้กล่าวว่าเวียดนามนั้นไม่ชอบทำวายุนชอบที่เรียกชื่อว่าเวียดนามคนเวียดน,นามชอบขโมยของขโมยหมูขโมยไก่ขโมยทองคําแล้วถ้าหากว่าไม่ได้ทองคําจากบางบ้านอาจจะลงโทษโดยการตัดนิ้วตัดมือลูกชายของคุณยายอายุ23ปี เคยถูกบังคับโดยเวียดนามให้ไปเป็นทหารให้กับพวกเห่งสำเวินแล้วก็ถูกจับถูกฆ่าในที่สุดเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งอายุ15ปีหนีมาคนเดียวไม่มีญาติพี่น้องออกมาจากจังหวัดพระตะบองให้สัมภาษณ์ว่าเธอได้เคยเห็นทหารเวียดนามทำการชาวุณโหดร้ายกับชาวกัมพูชาใช้อาวุธมีดแทงใช้ไม้ทุบใช้ขวานทำลายชีวิต ทรัพย์สินและร่างกายของชาวกัมพูชามีการจี้ป้นสะดมขโมยและก็ข่มขืนอนาจารผู้หญิงชาวกัมพูชาแต่อาตมาในวันโมปีสกแมนี้พระภิกษุสงฆ์องค์หนึ่งในศาสนาพุทธได้กล่าวถึงความทารุณโหดร้ายของชาวเวียดนามที่อยู่ในกัมพูชาว่าเวียดนามได้พยายามทุกพิธีทางที่จะทําลายศาสนาพุทธพระองค์ใดที่ยังหนุ่มยังแน่นก็ถูกจับให้ศึกไปหมด ส่วนพระที่ยังมีอายุมากอยู่ก็ปล่อยให้เป็นพระต่อไปแต่ในขณะเดียวกันข้าวของเงินทองจะตุปัจจัยชัยทานทั้งหลายที่ได้มาจากประชาชนก็ถูกเวียดนามแบ่งสันฟันส่วน,น,นเอาไปใช้พระภิกษุในกัมพูชาขณะนี้ต้องถูกเก็บภาษีเดือนหนึ่งคนหนึ่งก็ประมาณ90-100บาท ตั้งแต่ปีพศ2518เป็นต้นมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ปีพศ2526เป็นเวลา8ปีแล้วชาวกัมพูชาอพยพเข้ามาอยู่ในดินแดนของไทยภายใต้การอุปถัมภ์ข้ามจุนการอนุเคราะห์ของไทยเป็นจํานวนรวมทั้งสิ้นประมาณ600,000คนและขณะนี้ในวันนี้ยังเหลืออยู่ประมาณเกือบ200,000คนรวมกับชาวกัมพูชาที่ยังตั้งถิ่นฐานอยู่ติด ชมแดน,นไทยอีกประมาณสอง ,2,0000,000 คนก็เกือบ4ี่แ0,000คนเข้าไปแล้วการแก้ปัญหาผู้อ ja พยพชาวกัมพูชาจะต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไม่ให้มีการลุกลามก,กัมพูชาโดยวเวียดนามอีกต่อไปถ้าทําได้แต่ถ้าหากว่าเราไม่สามารถจะแก้ปัญหานี้ได้ชาวกัมพูชาคงจะต้องตกทุกข์ได้ยากผบ้พยพหลบภัยหลังไหลกันเข้ามาทางภาคตะวันตก,กข,อของกัมพูชาแล้วอาจจะลักขเข้ามาใน,นดินแดนไทยอีกกัมพูชา และประชาชนของเขาคงจะต้องตกทุกได้ยากและเดินทางเข้ามาอย่างไม่ขาดสายเป็นขบวนคาราวานอย่างที่เห็นอยู่ในขณะน,นี้สมเกียรติอ่อนวิมลรายงานข่าวจากภาคตะวันตกของกรัรมพูชา